สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งใน FinSight AI Podcast ที่จะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีและธุรกิจแบบถึงแก่น กับผม ที โอ ครับ
และดิฉันมินตราค่ะ หลังจากที่ทุกคนรอคอยกันมานาน ในที่สุด iPhone 17 ก็ได้เปิดตัวและวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อย สร้างกระแสฮือฮาทั่วโลกเหมือนเช่นเคยค่ะ
ใช่ครับมินตรา และแน่นอนว่าคำถามเดิมๆ ก็กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่เราได้สัมผัสและเห็นฟีเจอร์ใหม่ๆ ทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญก็คือ สิ่งที่ Apple ให้มาใน iPhone 17 ครั้งนี้ มันคือนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกจริง ๆ หรือเป็นเพียงเกมธุรกิจที่ถูกวางหมากมาอย่างชาญฉลาดกันแน่ครับ
เป็นประเด็นที่น่าถกเถียงมากค่ะทีโอ เพราะต้องยอมรับว่า iPhone 17 มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เริ่มจากสิ่งที่ทุกคนพูดถึงกันก่อนเลย นั่นก็คือดีไซน์หน้าจอแบบ True All Screen ที่ไม่มีทั้งรอยบากและ Dynamic Island อีกต่อไป กล้องหน้าและเซ็นเซอร์ Face ไอ ดี ถูกซ่อนไว้ใต้หน้าจอได้อย่างแนบเนียนจริง ๆ ค่ะ
ผมถือว่าเป็นนวัตกรรมในเชิงวิศวกรรมที่น่าทึ่งเลยนะครับ มันคือสิ่งที่หลายคนฝันถึงมานาน การได้ใช้สมาร์ทโฟนแบบเต็มจอจริง ๆ มันเปลี่ยนประสบการณ์การดูคอนเทนต์ไปเลย แต่ถ้ามองอีกมุมมันก็เป็นวิวัฒนาการที่คาดเดาได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็จริงค่ะ แต่สิ่งที่ตามมาและสำคัญกว่าดีไซน์ก็คือ Apple Intelligence Pro ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดใน iOS ยี่สิบหก นี่สิคะ ที่ดิฉันมองว่าเป็นนวัตกรรมที่แท้จริง Siri ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยที่รอรับคำสั่งอีกต่อไป แต่สามารถทำงานเชิงรุกหรือ Proactive ได้อย่างน่าทึ่ง เช่นการสรุปอีเมลยาวๆ ให้เราอัตโนมัติ หรือการแนะนำการจัดตารางนัดหมาย โดยวิเคราะห์จากบทสนทนาใน iMessage ของเราค่ะ
ผมเห็นด้วยกับว่า Apple Intelligence Pro คือพระเอกของงานนี้ครับ การที่มันประมวลผลบนตัวเครื่องเป็นหลัก ทั้งทำให้รวดเร็วและปลอดภัย ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ Apple ใช้สู้กับคู่แข่งมาตลอด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็คือเกมธุรกิจที่สมบูรณ์แบบเช่นกันครับ
ขยายความหน่อยสิคะ ที โอ ว่าเป็นเกมธุรกิจอย่างไร
ง่ายเลยครับ ฟีเจอร์ เอ ไอ สุดล้ำหลายอย่าง สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพบนชิป ไอ สิบเก้า Bionic รุ่นใหม่เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากได้ประสบการณ์ เอ ไอ ที่ดีที่สุด คุณต้องซื้อ iPhone 17 รุ่นใหม่ นี่คือการสร้างเหตุผลที่ทรงพลังให้คนต้องอัปเกรด ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เฉียบขาดมากครับ
นั่นก็เป็นความจริงค่ะ เหมือนกับตอนที่เปิดตัวโหมดถ่ายภาพยนตร์ Cinematic Mode ที่จำกัดไว้เฉพาะรุ่นใหม่ๆในตอนนั้น แต่ถ้ามองในมุมนวัตกรรมด้านฮาร์ดแวร์ การที่ iPhone 17 ทุกรุ่นได้หน้าจอ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ก็ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานครั้งใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับมินตรา การให้ ProMotion มาในทุกรุ่นย่อยเป็นเรื่องที่ดีมากครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ คู่แข่งในฝั่ง Android ให้จอ refresh rate สูงในรุ่นกลางๆ มาหลายปีแล้ว การที่ Apple เพิ่งจะนำมาใส่ในรุ่นธรรมดาตอนนี้มันดูเหมือนการปล่อยของตามแผนธุรกิจ มากกว่าจะเป็นการนำเสนอนวัตกรรมใหม่
มองแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่เรื่องกล้องถ่ายภาพล่ะคะ การนำเลนส์ periscope มาใส่ในรุ่น Pro ทำให้ซูมได้ไกลและคมชัดขึ้นมาก บวกกับ Photonic Engine รุ่นใหม่ ที่ใช้ เอ ไอ ประมวลผลภาพในระดับที่น่าทึ่ง ภาพถ่ายในที่แสงน้อยดีขึ้นแบบก้าวกระโดด นี่ไม่ใช่นวัตกรรมล่ะคะ
มันคือนวัตกรรมด้านการถ่ายภาพบนมือถือแน่นอนครับ แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ Apple ใช้กลยุทธ์แบ่งแยกชัดเจน คุณสมบัติกล้องที่ดีที่สุด ถูกสงวนไว้สำหรับรุ่น Pro และ Pro Max ที่แพงที่สุดเท่านั้น นี่คือเกมของการ upsell ที่ Apple เชี่ยวชาญ คือทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าอยากได้ของที่ดีที่สุด ก็ต้องจ่ายแพงที่สุดครับ
สรุปแล้วสำหรับคุณ ที โอ iPhone สิบเจ็ด ก็ยังเอนไปทางเกมธุรกิจมากกว่า
ผมมองว่ามันเป็นทั้งสองอย่างที่ผสานกันอย่างลงตัวครับ Apple สร้างนวัตกรรมที่จับต้องได้จริงขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นจอที่ไร้รูพรุน เอ ไอ ที่ฉลาดล้ำ หรือกล้องที่น่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกันทุกนวัตกรรมก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในเกมธุรกิจ เพื่อขับเคลื่อนยอดขาย สร้างความต้องการในการอัปเกรด และรักษากำไรสูงสุดครับ
ดิฉันเห็นด้วยค่ะ มันคือเส้นบางๆ ระหว่างกัน Apple ไม่ได้แค่ขายเทคโนโลยี แต่ขายประสบการณ์ และการจะเข้าถึงประสบการณ์ที่ดีที่สุดได้ก็ต้องยอมจ่ายตามเกมที่เขาวางไว้ ซึ่งผู้บริโภคจำนวนมากก็ยินดีที่จะทำ
ถูกต้องครับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ Apple ยังคงเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งและน่าจับตามองเสมอ เพราะพวกเขาสามารถเปลี่ยนนวัตกรรมให้เป็นเกมธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไม่มีใครเทียบได้จริง ๆ ครับ
และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ iPhone 17 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้มุมมองที่หลากหลายไปประกอบการตัดสินใจกันค่ะ
สำหรับวันนี้ผม ที โอ และมินตราต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน FinSight AI ครับ
มินตราสวัสดีค่ะ
ที โอ สวัสดีครับ